สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูอร่อยง่ายๆมาฝากนะคะ เป็นเมนูผัดซีอิ๊วแบบง่ายๆนะคะ ผัดซีอิ๊วไข่นั่นเองนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำผัดซีอิ๊วง่ายๆนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ เส้น อันนี้เป็นเส้นเวียดนามโอ้ย ใช่เป็นเส้นเวียดนามนะคะ ปุยเอามาแช่น้ำแล้วก็ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วก็ ใส่ น้ำมันลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันมากนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วก็มีซูริมี่นะคะ ปูอัด ไข่2ฟอง แล้วก็ผักกะหล่ำกับผักกาดขาวนะคะซีอิ๊วขาวผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ปุยก็จะใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ เราใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะทุกคน ยีไข่นะคะ เสร็จแล้วเราใส่เส้นลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่เส้นกับปูอัดลงไปนะคะ เอานิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะ นี่ค่ะ เราก็จะผัดเส้นกับปูอัดกับไข่ให้เข้ากันนะคะ เส้นก็ ยังไงก็ติดกันเหมือนเดิมนะคะ ขนาดใส่น้ำมันไปแล้วเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะปูใช้เส้นนิดเดียวนะคะ เน้นผัก พอให้มี <laughs> คาร์โบไฮเดรตนิดนึง <laughs> นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ผักกันเลยค่ะ อันวันนี้เป็นแบบง่ายๆนะคะ เนี่ย หล่นเลย ใส่ลงไปนะคะ เติมซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน เส้นเราก็จะมี <laughs> นิดเดียวนะคะ คือทำนิดเดียว เพราะว่า เน้นกินผักนะคะทุกคน เดี๋ยวปุยจะใส่ผงปรุงรสลงไปด้วยค่ะ ใส่ไป นิดหน่อยนะคะ ขนาดแบบทำไม่ให้เส้นติดกันเขาก็ติดกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน เพราะว่า เส้นเราใช้เป็นแผ่นแป้ง ปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะทุกคน ที่เรามาทำปอเปี๊ยะสดนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็สุกแล้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปุยขอชิมนิดนึง ใช้แบบนี้เลยนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วไข่ วันนี้ใส่ไข่ นะคะผัดซีอิ๊วอร่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ผัดซีอิ๊วค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็เอาผัดซีอิ๊วมาให้เพื่อนๆได้ชมกันง่ายๆนะคะ อร่อยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน